อดเวลาไหม
ครับ
ตลอดเวลาเลยเช้าสายบ่ายเย็น
ครับ
กลางคืน
ครับ
ชาชายังไงชายิบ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 หรืออะไร
ชาอยู่ชาอยู่ตลอดคล้ายๆเป็นเหน็บชา
เหมือนเป็นเหน็บใช่ไหมเป็นมานานเท่าไหร่ละ
ครับ หลายเดือน
หลายเดือนแล้วอืมแล้วปวดหลังไหม
ไม่ปวด
แล้ว
แต่แถวนี้ชานิดหน่อย
แถบนี้ก็ชา
ครับ
ชาข้างเดียวนะข้างขวาข้างเดียว
ครับ
ข้างซ้ายไม่เป็นเลย เป็นมาหลายเดือนแล้วเคยรักษาอะไรไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเลยไปกินยาฉีดยา
ครับ ก็ไม่เคย
ไม่เคยเลย <laughs> เออ เออแล้วมันแล้วปวดไหมมันมีปวดอะไรไหมไม่ปวดเลยมีแต่ชาอย่างเดียว
ไม่ปวด ครับชา
ชาแถบเดียวด้วย
ครับ
อืม ในมือชาตรงไหน
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชามากหรอก
แถบนอก อ๋อไม่ค่อยชามากแต่ขานี่ชามากกว่า
ครับ ครับชา
ชายิบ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 เลยเนาะ
ครับเพิ่งชาเมื่อวาน มากหน่อย
เมื่อวานมากหน่อยตอนไหน
ตอนบ่าย
บ่ายๆปกติทำงานอะไร
ๆแต่ก่อนเปิด ซ่อมรถเปิด
อ๋อทุกวันเนี่ยแล้วทุกวันเนี่ยทำไม่ได้ทำหยุดมานานยัง
เดี๋ยวไม่ได้ทำ สองปี
สองปีแล้ว อืมแล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยทำอยู่บ้านเฉยๆแต่ลองยืน
ครับ
เช็คหลัง ก้ม ก้มหลังดู ปวดไหม
ไม่ปวด
อืมแอนหลังครับ แอนหลังครับแอนหลัง มีชามีอะไรมากขึ้นไหม
ไม่ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
เอียงขวาครับเอียง ไม่ตัวตัวเอียงตรงๆก่อนเอียงเอียงตัวเอียงตัวเออ
เอียงเอียงอ่า
ปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่ชาเพิ่มนะ
ครับ
เอียงซ้ายอ่าเป็นไหม
เออเซ
หันซ้ายหันซ้าย
ครับ
ครับ เป็นไหมไม่เป็นเลยนะอ่านอนนะ นี้ตอนนี้ชาไหมเนี่ยชาอยู่
ครับ ได้
มันเป็นยิบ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 เลยใช่ไหม
ครับ
กระดกนิ้วโป้งสิครับเดี๋ยวหมอเช็คเก่งเลยเก่งนิ้วโป้งไว้อย่าให้หมอกดลงนะ สู้กันสู้ สู้กันเลย สู้โอเคแรงก็ดี หลังไม่เนี่ยมีปัญหา วิวันมาพอดี
มาดูเคส
ขาที่ขารีดไหม
ค่ะ
ดูเคสขาชา
ปล่อยเข้ามานั่งเดี๋ยว
บอกว่าจะไปนวด ไอ้คนตาบอดนวดลูกชายไปตรงนี้เลยนะ
เออลูกชายเคยมานี่เหรอ
ไม่รู้อ้วนใหญ่
อ๋อ
อ้วนใหญ่
ครับ
ที่เป็นหนึ่งหกหกเก้า
รุ่นใหญ่ชื่ออะไรอาทิตย์
ครับ เอ้ย
ชื่ออะไร
ยานาไทย
เคยมารักษาหมอ
ไม่รู้ เคยไป ช่วยอยู่โรงพยาบาล
เหรอ
ยานาไทย
เอ๊ะทำไมขาข้างนี้แรง ชาปลายปลายอ่ะ
ครับ
เช็คจากด้านหลัง
ครับเออลงมา
น้องยอมไหม
ชามือชาเท้า
ชาแถวนี้ ตึงไหม
ตึง
เห็นนะ
ครับ
อืม
เนี่ย
นี่มันมาจากเส้นประสาทเส้นนี้ บางคนมันมาจากหลังแบบนี้ตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้เกร็งตัว
ครับ
แล้วชา ชาไปปลายแถบนี้ชาตลอดเวลาประมาณหกเดือน นะ
อืม
ก็ชายิบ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 อ่ะแต่ไม่เจ็บไม่ปวด จานเช็คที่หลังแล้วก็ไม่มีอาการอะไรลงมา
ไม่เกี่ยวกับสะโพกก็เปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับเส้นนี้ เส้นสันหน้าแข้ง
เส้นสันแข้ง
นี่เส้นนี้
อันนี้ผ่าตัดหรือเปล่าคะ
มันเป็นแผล
ไม่เคย
แต่เป็น
ช้าคะ
เนี่ย
เออ
เห็นไหม
ลองตั้งเขาขึ้นสิคะ
นะ
ตั้งเขาขึ้น
เนี่ยแป๊บเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่เส้นประสาทอยู่นี่
อืม
เราต้องตรวจหาก่อน นะเนี่ยเมื่อกี้กดลงไปมันแป๊บไปนู่นเลยใช่ไหม
ครับ
แข็งเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าแข็งสิเส้นเนี่ย นะเส้นอาจจะกล้ามเนื้อเกร็งตัวแล้วรัดเส้นประสาท
อืม
ทำให้เส้นประสาทส่วนปลาย ตรงเนี้ยชาตัวเพราะฉะนั้นเราต้องไล่เส้นนี้
อืม
เส้นนี้กำลังเท้า
เป็นข้างนี้ข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียว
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 เป็นข้างไหนข้างซ้ายเหรอคะ
นี่
ข้างนี้
ขวาเนี่ยข้างขวาเนี่ยปวดไหม
สาเหตุมันไม่ได้เกิดอ๋อ
ปวดด้วยไหม ปวดด้วยไหมที่หมอกดเนี่ยปวดด้วย
ครับครับ
แล้วชาแป๊บๆด้วยไหม มีวิ่งเหมือนไฟฟ้าใช่ไหมโอ้เห็นไหม
ครับ
อืม
นี่เขาเรียกเส้นประสาทส่วนปลาย
เป็นประสาทไป
อ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าเราดูเอาหนังสือมากางดู สือมากางดูจะมีเส้นประสาทที่วิ่งลอดมาตรงนี้
ค่ะ
นะกล้ามเนื้อตัวมีกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งเนี่ยปิดไว้
ค่ะ
แล้วนี้เดินเยอะไหมวัน
เดินเยอะ
ๆเดินเยอะใช่ไหม
อืม
การเดินเยอะเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อตัวเนี้ยเขาเรียกเส้นชงประพาสเนี่ย
ค่ะ
มีการเกร็งตัวแล้วกล้ามเนื้อตัวนี้ก็เลยรัดเส้นประสาทที่วิ่งก่อนจะมาเลี้ยงมาเลี้ยงขา
ครับ
งั้นต้องรักษาคือนวดประคบเส้นเส้นสันหน้าแข้งเนี่ย คือบางคนชาจากหลังกระดูกทับเส้น
อืม
เมื่อกี้ที่หมอให้ก้มดูอะไรดูเพื่อจะเช็คดูว่ามันเกิดจากหลังหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่มีอาการอะไร
อืม
งั้น แล้วชานี่มันชา ชาแถบปลายส่วนนี้ นะ
ชาชาไปบางทีเดินเข่าเข่าอ่อนเลย
ไปประสาท
เขาอ่อนเลยอืม
อืมไป
เช็คปลายประสาท เจ็บไหมเข่า
ไม่เจ็บ
อืมมันล้า เดินเยอะสิ
ครับ
วันนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่คลายเส้นนี้นะ
ค่ะ
เส้นนี้แล้วก็มาฝ่าเท้าได้เลยอันนี้ อันนี้ต้องเน้นกระตุ้นเส้นประสาทเส้นนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาภาพมาให้ดู
มียากินด้วย
จ้ามีครับมียาให้ด้วย กายวิภาค ลองที่เข่าเลยครับ ไล่เส้นสันหน้าแข้งเลย นะเรียกตั้งสันหน้าแข้งมาเลยเพราะเส้นประสาทนี้มันลอดมานี่
เล่มใหญ่อยู่นู่นหรือเปล่าคะ
อยู่นี่ค่ะ
มันไม่เจ็บเลยมันรู้สึกแค่
อ่ารู้สึกมีกระตุ้นนะ นี่ เส้นประสาทที่วิ่งมาเลี้ยงขา นี่คือสันหน้าแข้งเส้นเลือด
อืม
นี่เส้นประสาทวิ่งมานี่เห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ย
อ๋อเส้นเหลืองนี่เส้นประสาท
เส้นประสาทค่ะเส้นประสาทวิ่งมานี่ถ้าตรงนี้ขาดอัมพาตกระดกค่อยขึ้นเลย
อืม
ถ้าเส้นประสาทตรงนี้ขาดเนี่ย
อืมอืม
นี่ตอนนี้กล้ามเนื้อตรงนี้ก็ปิดเอาไว้
ค่ะ
นี่เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการเดินเยอะๆแล้วทำให้กล้ามเนื้อมันรัดรัดรัดเส้นประสาทไว้อะ
อืม
พอรัดไว้มากๆเส้นประสาทก็มาสั่งงานได้ไม่ดี
ตัวนี้มัน
ก็เลยเกิดอาการชาเหมือนมืออะ
ค่ะ
พวกมือมือก็เส้นประสาทรัดเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์เส้นนี้
ค่ะ
คลายเส้นนี้ให้ความร้อนแล้วก็ อยู่บ้านต้องประคบน้ำอุ่นตรงนี้นะแล้วนวดแถวนี้บ่อยๆนวดเบาๆ นะคะ
อืม
นี่ไงเส้นประสาทเส้นนี้นะเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็มีเส้นเลือดด้วยนี่อันนี้เป็นกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งซึ่งปิดเส้นเลือดเส้นประสาทอยู่
อืม
งั้นเวลารักษาก็คือรักษาคลายเส้นกล้ามเนื้อมัดนี้ แล้วก็กระตุ้นให้เลือดมาไหลเวียน
ยืดตั้งค่ะ
อืมอันนี้ถนัดท่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร ค่อยๆคลายไป จะบอกไม่ปวดแต่ตอนนี้เวลากดมีอาการปวด
แต่
แต่มันเหมือนล้าๆอยู่
โอเค
ใช่ไหมเก่งค่ะ
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกเส้นชงพาดยืนเดินเยอะจะใช้กล้ามเนื้อมัดนี้มาก
มันต้องใช้มือมากมือมาก
พอมากเสร็จมันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวมันไปรัดเส้นประสาทก็เลยชา ไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นหลังก็ยังง่ายหน่อย
อืม
อันนี้ยังง่ายหน่อย ก็จะแก้ที่ส่วนปลาย
ครับ
ถ้าเป็นหลังก็ยุ่งหน่อยต้องผ่าตัดต้องต้องดึงหลังจัดกระดูกอะไรมั่ว
โอ้
จะยุ่งเลยแต่นี่เห็นว่าเดินปกติไม่มีอะไรมาจากส่วนปลายจริง
รู้สึกไหมคะ เจ็บไหมคะ
อืม
เจ็บไหมเวลานวดนะ ไม่เจ็บ
ไล่ไล่เส้น
เจ็บแบบรู้สึกได้ตึงๆ
ตึงๆครับ ใช้ท่านี้พี่จะใช้แรงเยอะ
นะ
มันต้องเกร็งเยอะ
แรงใช่
ถ้าเวลานั่นเนี่ยเราปล่อยยืดนะนี่เราใช้องศานี้
อืม
องศานี้ค่อยๆลงเนี่ยน้ำหนักตัวโยก
มีหัวใช่ไหม
โอ้ถ้าพี่นี่ไปใช้นิ้วทั้งนั้นเลย
จะได้ไม่ต้องใช้กำลังที่ไหล่มาก
น้ำหนักเดี๋ยวบาเบอร์ไปหมด ให้ลงนะ
ให้ลงให้ลงจากน้ำหนัก
มือ เออลงนั่นแหละเห็นไหมโน้มตัวเห็นไหม
แขนตึง
ใช่ไหมดีกว่าไหม นะค่อยๆไล่ไปถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ ขาเขาก็ไม่ stable ไม่ไม่ไม่ทรงตัวโยกไปโยกมาใช่ไหม
มันเกร็ง มันจะแกว่ง
อันนี้เรายังใช้ตัวเราโยกช่วยไงขาเขาก็ไม่บิดมาก อ่า เมื่อกี้มี Tinel sign ด้วยเวลาเคาะแล้วจะมี
นะ
เมื่อกี้กดตรงนี้จะมีกระแสไฟฟ้าวิ่ง
ตรงเนี้ยมัน
เห็นไหมได้ไหม ได้ไหม เนี่ย
ครับครับ
เนี่ยเนี่ย คือเส้นประสาทตรงนี้มันบวมเวลา ตรงนี้ก็จะแรงมากนะ พอเคาะแล้วมันจะเหมือนไฟฟ้าวิ่งอ่ะ
ต้องเบา
Tinel sign ด้วย positive
แบบไฟช็อต
ใช่นั่นแหละไฟช็อตนั่นแหละ
ๆมันไฟช็อตใช่
แสดงถ้าพวกไฟช็อตคือเส้นประสาท
อืม
เหมือนกันน้ำหนักที่ต้องให้พอเหมาะอย่าแรงเพราะเส้นประสาทเขาช้ำอยู่แล้ว
อืม
บางคนเป็นขนาดกระดกนิ้วไม่ขึ้นเลย ถ้าเป็นมากๆแต่นี่มันมาในรูปของอาการชา ระบบประสาทมีอาการอยู่สองแบบก็คืออ่อนแรง
ใช่
กับชาไม่รู้สึก ชามาถึงนี่อะไรเงี้ยพวกนี้เราไล่เส้นฝ่าเท้าได้
ต้องไล่รอยเท้าด้วยใช่ไหม
ใช
แล้วที่มือก็ชาหรือเปล่าคะ
่
ครับนิด
ข้างนี้หรือเปล่าคะ
นิดหน่อย
อืม
มันชอบนอนทับหรือเปล่า
เนี่ยในท่าใน
มีส่วน
นอนซีกเดียว
ท่า
นั่นไง
ข้างนี้หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยนอนทับแล้ว
ข้างที่ข้างที่ทับ
ๆครับนั่นแหละ
มีผล
อยู่เนี่ย
นอนทับแล้วมันทับเส้นประสาทด้วย
ก็นอนทับ
นั่นแหละชอบนอนทับไม่ได้
อย่าชอบค่ะ
<laughs> ต้องแก้อย่าชอบเขา
เอาอะไรรองคะ
นี่แหละเนี่ยปัญหา อาจจะหมอนต่ำไป หมอนเสริม
ชอบนอนหมอนสูงหรือเปล่าคะ
ครับ
เออเอาเอาผ้าหน่อย นอนทับมันถึงชาครับ
ไปลองคอ
อืมครับ
เออ
ดีขึ้นไหม
ครับ
แสดงว่าเคยตัวแล้วมันทำให้เส้นประสาท เดี๋ยวชาอ่อนแรงได้เหมือนเราทับเหมือนเลือด
ครับ
การไหลเวียนของเลือดก็ปิดหมด เลือดขาดเลือดเส้นประสาทก็ตายอีกยุ่งอีกบางคนตื่นมากระดกไม่ขึ้นเลย
ปวด มีปวดเนี่ยมีเทนนิสด้วยใช่
เทนนิสด้วยเหรอ อ่างั้นคลายไปเลย
มันเกี่ยวกับอาการที่นอนข้าง
อันนี้เขาตัวนี้น่าจะเกิดจากการนอนทับท่านี้
นอน
และการทำงานใช้ข้อมือ ทำนู่นทำนี่ก็ทำให้บาดเจ็บที่เขาเรียก tennis elbow ไง
อันนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ
เดี๋ยวคลายเดี๋ยวซาว พี่ก็ไล่นี่การนวดเราก็ไล่นี่ให้ความร้อน อันนี้เป็นโรคปลายประสาทอักเสบ
อืม
นะ
โอ้แข็ง
เส้นประสาท tibialis and
ครับ
แข็งเป้งเลย
อ่า peroneus นั่นแหละตึงด้วยแสดงว่าใช้แขนข้างนู้นก็เยอะ กี่นาที